วันนั้่ราดกไติกว่าลกวาัก็สอนที้าคนก็ว่า,า,าดรา,าพูดไติวเี่ีนี่ัสอเลยมาจชนออนไลน์อะทสอนคเอวกลัอลอตักสอนใครแล้วมาหาเดนีอะทกสอนคู่โตอกลเวเวด้ลยอยูโกรดเดวส์เมียนมาเผยผู้ปกครองทหารสั่งหรือถอนรูปปั้นในพลอองซานบิดาแห่งเอกราชยงปูมกันเมือง เอาไวเนี่มีตั้งโซคู่ตเนาะเตวได้เลอประโยชน์ตั้งโซปากลาทเวด้เลยประโยชน์ก็คูนาทิพ่นี่ที่เราไวได้ตั้งลือเวเมื่อเคยเราคุยเมื่อพิ้วเราคุยโบจุกอาซาโกรได้่ดเนาะตัเรืองโบจุกอาซานี่ยเอาเว้ม่ไดปาเลยเอาเวอุกเลสมันนี่กี่เวด้ตตบลีเออเลิกก็ประโยชน์ดอกบัตตาติยาเว้าตั้งเราคุยวได้โบจุกเอาซาอาวกตัวเน้ยี ตานี้ก็ไม่ไว้ได้เลยอ่าีกิ่อ่ตาหูตาเนี่หรออวันี้ไม่ตาสอคู่ตอตาส้อกูแล้วได้แพ้มาฮาตนี่ได้ชิลุยโคกิงโตคิชิเยแพ้มือคุลอคินารอับนีลุยชนี่หรอแพปูกินเดปติที่บาเลยไม่ไหเอาเวอาเลยู่ยเลยยูยกาเกวดาดโบเจ้าออารอตาอาสูปลาเลตาลรตะโ ตบลเนาะตาวอนในอีชมตาเปอเวทกัมมะกิเวทมุตาคือไม่ว่าเสียพารกามกาตะจินัยเอาเหมือนเหลี่ยมชูแล้วบ ổng จั่วอสาวอคึกละเนาะปาภาษาตุลุภาษาตางซอกวยเวทสุเมญเนี่ยเทวดาเลปาลาปราบทายแล้วตะดุตะไขไม่เวทอีโรวดีตางซออเวปาพลาทเวทที่ใจอีเทวดากวาวอพูลอุลปกูตีตะพานในปาพลาทเว เทเวดะบงจุกออนซฮาอาวซุปลั่นออเวเมเวดะเอ่อปกติเตที่มาเลปัวเอ่อกอปิยอพูนี่หรือป่าวป่าวเลกว่ามุปันน็อดอาลอนอดอบาตาอยู่ย่อปาเกเลอเวนี่นี่เมเวดะทาซึบลีอปาแล้วก็บิยอพูเทเวบ้าชาตนากีบงจุกออนซฮาที่อะเมเวดะทาซึบลีอปาไดไรนี่เด อาวสุปลาบาตาทุเปกวีวิทากกะละเตเวนอนหรือบาตาเฉาะลอคะเวดาโกเป็นได้หรืออนุเสวรีในพลอองซานอ่าเกเวดาบงจู่อองซานอ่าอาวสุปลาอลเลวิปะกูหนอเพลาโทหัวหรือลาโทหัวตอลิปะมื้อนคนี้ได้นะปาทุกาตากะละนี่หลออริยะโลกะนี่เตเวดาหรือว่าวิภูธิปติยะเวดาบ้าบ๋า นอปัวเต๊ยญาเวดาชูจิบะมีปากะบาดคุกุเวดาจีจีโมเล๋เนาะเอออะโคตาดอนิเดปัวซูโวพูติปานิเดอะเวเต๊ดโกเวดาเตเวบาตะคุกุเวดาบงจุ๊ออซาวอบโลใหญ่นี่เกเฮดะคอมเลือๆทีเรคอรีอะตาฟูตาเรเนาะเตเวดาเนาะวีพลอนีดูเตเวดาหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการปัดเป่าโชคร้าย เพื่อให้นำมาซึ่งความโชคดีไม่ไม่บอกข้อนี้เจ้าวันได้กี่หตาครมเลิศตาจูตาณานอนนาวได้เลยโบโจงเอาชาเอาวาวไม่โอช้อรอตาเลิตาลอดต่อตอต่อต่อลอชดตาเพ่บกุยนี่หนอเกยท้อว่าฝืตากอตาเคเลิตาพีตามาเลิไม่อ่อเลยเอาวาวเด้อเอาคนตาตอนนี้เด้อดีตอนนี้กับบ้านโชคดีกับบ้านโชคหว่า ดีตอนแรกตาขอดรวยเลยก็ให้ตัวเด็กอ้ดนๆตาบานเดอะวันนี้บ้าเท่ากิบบูจ๊กเอสาวันเนเออบ้านทำบ้าเตาวิดาเลยเอ,อ่ากันเลตตาดีนี่ตีนี่ยอ๋อเตวิตาิตใจนี่เนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำกองธรรมเนียบแสดงออกถึงความเชื่อดังกล่าวให้เห็นอย่างเปิดเผยเน,นาะไม่มนนะไว่าใันเลตาจุตันหนาใจใจเนี่ยเตวิตาเลยกว่าไปยอมอาคุอันน่าหล่อช็อตามีออนไลน์โดอปวาร์ตินฟ่าเนี่ยหนาตาพันนีรอบอาจจะดุยเนาะบ้าขาดเด็ด ตาจูตานาดีเนี่ยมียูนี่วิบลอนดีเดอตั้งสอกุยกนวเวตเวดาปวาปกูดกาเวป่าพลาฟอเวดาจิตใจตนเชื่อว่าการถึงถอนรูปปั้นดังกล่าวอาจจะมาจากความอิจฉาของพลเอกอาวุโสมินอ่องไหลผู้นำกองทัพเมียนมาเนาะเทวดาลาาเวตันหน้าจิตใจเทเวบูจงอสาวบาตัดฮือกวีดาอวอลูกปกูดบล้อยใหญ่นี่เดเกเฮต้าขอบลึมมีออนไลน์นี่ เอาเอจิเลสเนาะโอดอตาตุกีตากาเอ่อบ้าบลูโคตาเลเตวิดาตาเลบอจูออสฮานิเดตาบัวตบัวพูติตปาบัววิพูติตปาบัวก่อบิยอพูติตปาเอดอสีท่อเปตรอเนาะเอออะคนจาดอนี้ปกติที่มาเลอ่าจันแลก็เลอะความยาได้เกฮ้องตาตุกีตากาบ่ หลอมว่าว่าบุงชุกอ๋อซามีอูอ๋อมีอูดูปาติอิหราบาจังเนี่ยเด้อเอ่ออะโคตาตอนนี้เด้อตักชาเมชั้นนาบ่าวเอปะไอ้ดาดูนี่อย่าอย่าถือวิราวะกะล่ะคือบ่าเอ่อจานิที่หุจินาหลอมว่าก้อสู้ปลาบ่านี่ตักกิรตะกอตักเขลาโหดีตายเออมาบ่าวว่าวิบลอนี่อะเวตเตะดานอกคนนี่เปียปุนี่เนาะไม่ออนไลน์นี่อะเว อ่าเทวดาเดินทางอนุสาวรีย์ในพวกออกซาเรียกร้องให้อนุรักไว้อ้อแพ้ผูกมีนี่เทวดาเลยไม่อ่องอะไรนี่เอาไว้เลยไปได้เลยบงจุอสาก็สุปลาตะไคอีอู้ตบลอลีเทวดาแพ้นี่นี่เลยเอาเวอ่าเทบว่าขี้พวกก่อพวกนี่เทวดาเลยบกบ้าคือกิยาสาหนอบ่ไปช่วยกว่าเธอต้าว่าสุปลาตะไคอีเทวดาไม่เวเลยหนอต้าปูกือสอนได้เฮบว่าเคยลาวิลาเพลเทวดา เอออาโคี่เดปาติยาเวดานบ้าบ่าหนอมีเหตาุการณ์เรื่อมันดึมันดุกรงเลยหน,นอปาอาเกาลเตวดาอนมีนอวันนี้ตั้งสองกปุ๋ยตัวเวดาเอ่าทั้งนี้มินองไล่ได้มาเยือนอนุสาวรีย์นายพลองซานแห่งนี้เมื่อวันที่สามสิงหาเที่ยนนี่เนา,าะเวลาทอดเสอแผ่ปุ๋ีลาออกเกลสีหล่อเอ่อเอาเวลเ,อเ,อเอลวอุตโกเวด้งงาโบโจออสฮาอาโวสุปลาตบลอยลีเทวดา แล้ววันต่อมาได้กลับมาที่อนุสาวรีย์ดังกล่าวอีกเป็นครั้งที่2องรอลาตทอเตอร์ตอนเลนลรอลุยลตอนเอเลนอก็อต่รออีเดวด้าเลยแม้บุตรต่างต้าคี้ตอหล่อวินาทีเดเวด้าเลยผู้ปกครองทาหารยังห้ามประชาชนเข้าไปในบริเวณดังกล่าวด้วยโดยมีการนำเทปปิดก,กั้นรอบพื้นที่ไว้ไม่ให้ใครเข้าไปออ เท่กบคือ nope. ก <m enfant> ูไม่ด้บจุกออสซาอวอ่อต้อานี่เดตาเจอลวกบไม่ได้ปลีเนาะรอไม่ได้กว่าตัวพู้กวีาวีตอเดืนเตเลหนึ่งหลอเลือกว่าคือูบจุกอสซาเอวสุปลาลอตตรนี่หอเออเอาเวนไม่ไวได้ไม่ออนไลอัตตาหูตาเกวิบลนี่้ยกโดเวเวก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีองหลายได้สั่งหรือถอนรูปปั้นในพงอองซาน ที่ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในกรุงเนปิดอออกไปในช่ว society, งวปลายเดือนก,กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยเออเออเกทตรกรรมสาระแต่เทวดาอันงค์นี้จะคือเราเวทุกุลืนไปได้โบจูอุสาอัลวะเปโกดีบานี้เลาลาจุลไลอัลเลาะนวลลาจุไลอัลเลนี้โงจงอุสาอาวะสุปลาเลาะบัตจ์ฮอลเวดาเลเนปิดอตลอดอากาต่อสิโกเทวดา นี่นี่เราลาจูลเลเนี่ยไม่อะไรหรอตังือเมื่อว่าคือเราหีบโจวชาวกวีดหาชูปาเจีเได้ไได้เนาะเขานี่ยคือเรชูปาเจวด้เลเนบิดอวีมากแล้วคือเราดเวด้เลยปะกูนี่หอตังซอกดดเวดอุทานโซเนียงเนอุทานโซไหนก็อ่ะเ้อนักวิเคราะห์การเมืองให้ความเห็นว่าการรื้ถอนรูปปั้นในบนองซานนั้น อาจจะเป็นความพยายามที่ขจัดอิทธิพลของนางองซานซูจีอดีตผู้นำของเรือนเทเวด้าเลอูท่านโซไนอเวปาพลาทอเวด้าอเวไม่ปาหุบปลาเรปาเปติทนอผาชิริโกะเรลกอบิโอปูเทเวด้าถือเวด้าโบจงองซานอาโอยนี่บ้านตบบ้านเนาะก็มีเวด้าตามาหลอจ้าเวองซานซูจีอาตาโซตากอมอบเนาะบ้านเลือคู่ต่เลเทเวด้าเลอ อ๋ออองซานซูจีเนอเวเมเวดาบงจูอองซาผมืดยออคอดราเมสิกบราเอแอลดีอะปาร์ตี้อคอดราเอ่ออคอดตะดอหนิเดบาตะบาเทเวดาอ่าตัมมาเวดาจิตใจอีอคมยัตตะทุกุวิดาบงจูอองซาออวออีเนเดเอ่อเฮมูลาบดาละกบานดุบาติเวดาตุลอผมืดเนาะใครใครเขานี่บอกว่ากอบิยอนี่ได้เอปาเวดาอองซานซูจีเดเทเวดาจิตใจนี่ เนาะอากูได้เดินตั้นุมเองหนุ่มนาบ้าเอ่อจิจานี่อากูไดเมื่อวันที่วันนี่หรอะเตวิดได้เนาะเอออากูนี่เด้อตากระบาดถวยหลอดตาตาคูเธอและกรเกเท่าไตวิได้ตาแผนนี่เหลืออีกตีนี่หรอวีบลอนี้เตวิดได้ด้วยผู้ปกครองทหารเชื่อว่าการสนับสนุนของซูจีที่มีอยู่นั้นส่วนใหญ่มาจากความเป็นลูกสาวของนายพลองซาน นางซูจีขณะที่เขาคิดว่าการทำลายมรดกเล่์ทิพลของซูจีนั้นต้องการอาจจะต้องทำลายความเคารพนับถือของสาธารณชนที่มีต่อบิดาเธอเสียก่อนอ๋ออเวเตเวดาจิจจัีน้ดดนนองไปโยสติดผ้า,า,าเนี่ยเดเนาะปาลาเปโอโกเนาะเวนาเวด้าเลอกว่าเลอ,อะอาช่บเวยอ่องซานซูจี အဲ့တ uh, ိတိပတ်နီနေ o, ch ni, ာ le le sa, ်ဟဲ ji, ့ဝ e ါခေါပလလေအာအောင်းဆန်းအဝဲအခူလောတေဝေဒါချီကျန်နေအခေါမျိုးနေခေါပလလောဘုံကြောင်းအောင်ဆာအဖိုးມືကေဝေဒါစုကြည်အခေါနည်းခေါပလလောဘွာအဲ့ဘဘုံကြောင်းအောင်ဆာခေါနည်းဘွာဆောထွေဝေဒါစုကြည်နိလောအဲအခိုးတတ်တော်နီတဲ့နော်အဝဲနာဝေဒါလေတေဝေဒါမိမဟာဝေါကွေဝေဒါတာလအဘတ်ဘခါလောတာဘုံကြောင်းအောင်ဆာနီ ကမီးစီကိုယ်မတတ်မှာချီတော့ကြာလာမနေစူကြီးအတတ်စူတကမေနော်အခုတားတော်နေတဲ့ဒီတော်တဲ့အောင်ဆန်းစူကြီးအဝဲမေဝိဒဘိုးကျောဆာဖိုးမတာအဲออกကူရောကတော့ကြာခေါနိကဘာစားခေါငယ်ရှူလားအပာနေလောဂျာနိကတော်ချီတိုင်ဘာခါလာတာဘာပြန်လေမေ online နော်စူပူတာအစူပူတာသော်တယ်လည်းတားခိုင်နော်တနေ့တနေ့ဘတ်ကျဲกินခရင်းခွေပိထာခုတို့တေ วินร้นนี่เนีุ่ยกี่วโดเบด้าซูเมยาติเจโฟเตเวนนอกจากนี้ยังมีการมองว่าการขัดจัดอิทธิพลของซูจีด้วยความเชื่อว่าจะช่วยเปิดพื้นที่ให้กองทัพและพักสหัสัมัคคีและการพัฒนา USDP พักการเมืองตัวแทนในการแสวงประโยชน์ในภูมิทัศน์ทางการเมืองของเมียนมาได้มากขึ้นเนากวยเกวดาลังเตอร์เน,นเตเวดาจิจันน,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 นี่เนาเตเวด้าเลตาม,มา အလောခ well, ျီလ Do ောချီကွေဒါစူဂျီအတာချိုတာကမောလေတတ်ခွေဒါအတာကတာဖော့တီထိပိုင်နေတဲ့တေဝေဒါဘာတပတ်နော်အဝဲကကြီးတော့ကြီးဝေဒါတာခွေတာယာဂီလဲသူအပါတီဒီအမေဝေဒါ USDP နော်လာဝေမေဝေဒါဖုတ်အခုဆိုင်နေဘာတပတ်နေတဲ့တေဝေဒါအလေတာမလောချီလောချီကနော်တာမချေအဝေဒါအောင်ဆန်းစူဂျီ อคเลอโบโบดีนี่ดอตักเวตยาคือท่อไว้ได้เหรอ USDP ปาร์ตี้อวเนี่ยเนาะอัตตราชานี่อยู่อยู่เนาะญาติชมมุนตานดีในแลเชตู้เช่คว่ลแมเชเออองซานซูจีวาดิเอออาท่อเหรอเนาะเอออคูลตาดดอนี่อันดอกก็นี่มิเลบูโรบาลบาบงจุเอาซาวอดีต่อเลญญานี่ญาติชมมุนตานน่ะก็บาบดาขอ นอเอาไว้เลยมาได้ดีใจคันอีกหน้าเตตะเกยเข้าไปนออตานี่อ่าอตาชอบอ่ะเตยังรู้รู้นอเอาไว้นี่ไม่เวลาวัติชนออนไลน์เอาเวกล้วยเราค่ะไว้ได้เพจมหาเตนี่นี่ลอ hini.co ที่พูดกับผู้เฒ่าตัวใหญ่นี่ลอบาพระราชจุปัญจทัยลอตับลึก